สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับสามคู่ที่น่าสนใจในค่ำคืนวันนี้ครับ จะมีทีมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับทีมแรกที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ให้เลือกเชียร์แมนยูไนเต็ดไปได้เลยนะครับ วันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับสำหรับแมนยูนะครับผลงานในการเล่น สี่ เกมหลังสุดในเกมพรีเมียร์ลีกพวกเขาชนะรวดนะครับเก็บไป สิบสอง แต้มเต็มนะครับเกมรับในเวลานี้นี่ถือว่าเป็นจุดเด่นของพวกเขาเลยนะครับนักเตะอย่างลิซานโดมาร์ติเนสกำลัง top form นะครับเล่นคู่กับวารานแบ็คขวานะครับดาโลก็ top form เหมือนกันนะครับเกมทีมชาติล่าสุดก็ยิงประตูได้ด้วยกำลังมั่นใจครับแบ็คซ้ายอย่างไทเรลมาเลเซียก็ถือเป็นนักเตะจอมฟิตอยู่แล้วนะครับเกมรับของแมนยูในวันนี้ถือว่าน่าสนใจมากนะครับในการเผชิญหน้ากับศูนย์หน้าของแมนซิตี้อย่างเออร์ลิงฮาแลนด์แบร์นาโดซินวานะครับรวมไปถึงเควินเดอบรอยอย่างไรก็ตามนะครับด้วยฟอร์มการเล่นของแมนยูในช่วงนี้นะครับเกมรับก็ถือว่าดีแบบนี้นะครับผมก็เชื่อว่าเกมนี้เอริกเทนฮากบุกไปเยือนแมนซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมพวกเขาก็สามารถลุ้นหนึ่งแต้มได้นะครับเพราะแมนยูนะครับเป็นทีมที่เล่นกับทีมใหญ่ได้ดีนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับก็เชื่อแมนยูนะครับมีโอกาสนะครับที่จะบุกไปเก็บหนึ่งแต้มที่เอติฮัดสเตเดียมได้นะครับเกมนี้เลือกเชียร์แมนยูไนเต็ดไปได้เลยนะครับ ทีมที่สองในค่ำคืนวันนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างอตาลันตาไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างฟิออเรนติน่านะครับสำหรับทีมอย่างอตาลันตานะครับในการลงเล่น ห้า เกมหลังสุดทุกรายการนะครับชนะคู่แข่งไป สี่ นัดนะครับถือว่าผลงานนี้กำลังดีแล้วก็ ห้า เกมหลังสุดไม่แพ้ใครด้วยนะครับตัวหลักๆในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยฮอยลุนนะครับรุสลานมาลีนอฟสกี้รวมไปถึงทางเอเดซันนะครับจะเป็นสามประสานในเกมรุกวันนี้เปิดบ้านรับการไปเยือนทีมอย่างฟิออเรนติน่าซึ่งถือว่าผลงานช่วงหลังนี้กำลังแย่เลยครับเก้าเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเลือกเชียร์ทีมอย่างอตาลันตาเจ้าบ้านไปดีกว่านะครับฟอร์มกำลังดีก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะสามารถชนะฟิออไปได้ไม่ยากแหละครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเรอัลมาดริดไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดเบอร์นาบิวนะครับต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างโอซาซูน่าสำหรับทีมอย่างมาดริดนะครับยิ่งเล่นยิ่งลงตัวยิ่งเล่นยิ่งเก่านะครับในฤดูกาลนี้นะครับลงเล่นไปทั้งหมด เก้า นัดนะครับปรากฏว่าพวกเขาชนะคู่แข่งได้ทั้ง เก้า นัดเลยนะครับฟอร์มกำลังดีมากๆตัวหลักวันนี้สามารถลงเล่นกันได้ครบนะครับขาดไปเพียงแค่คาริมเบนเซม่าเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างโอซาซูน่าซึ่งผลงานช่วงหลังก็ถือว่าดีนะครับโอซาซูน่าสี่เกมหลังสุดนี้พวกเขาชนะคู่แข่งไปถึงสามเกมนะครับแต่อย่างไรก็ตามคู่นี้เวลาเจอกันนะครับสถิติ head to head มาดริดดีกว่านะครับสิบเอ็ดเกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันมาปรากฏว่าเป็นทีมอย่างเรอัลมาดริดนะครับที่สามารถชนะโอซาซูน่าไปถึง เก้า นัดด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับมาดริดได้เล่นที่เบอร์นาบิวด้วยนะครับก็เชื่อว่าดูจากศักยภาพผู้เล่นแล้วนะครับเกมนี้มาดริดน่าจะชนะแล้วก็ค่อยไปลุ้นเม็ดสองเม็ดสามกันต่อไปนะครับเอาละครับสามทีมในค่ำคืนวันนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับมีทีมอย่างแมนยูอตาลันตาและก็ปิดท้ายที่เรอัลมาดริดนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ